พาไปกินยำถาดยักษ์ร้านเด็ดของชาวบางแสน
มาพร้อม
ก็ส้มตำรสชาติแซ่บปลาร้านัว และที่ร้านยังมีซีฟู้ดสดๆให้เรากินอีกหลากหลายเมนู กับข้าวหรือว่าอาหารจานเดียวคือมีครบแถมราคายังดีอีกด้วย เขาย้ายร้านใหม่เดินทางสะดวกแต่รสชาตินี่อร่อยเหมือนเดิม ใครเป็นสาวกของร้านนี้ต้องเตรียมกด save ไว้เลยเพราะวันนี้ต้องพาไปชูที่ร้านสะดวกยำ at บางแสนเขากลับมาเปิดอีกครั้งอยู่เส้นสุขุมวิทเลย ถ้ามาจากตลาดหนองมนเขาอยู่ก่อนถึงแยกเข้าวัดตะลอเขาย้ายร้านใหม่คือกว้างขวางกว่าเดิม ที่จอดรถก็หาง่ายที่สำคัญเดินทางสะดวก ส่วนใครที่ยังไม่เคยมาลองยำของร้านนี้คือพลาดมากเลยนะ เพราะเขาเป็นอีกหนึ่งร้านเลยที่ชาวบางแสนโหวตมาว่าอร่อยสุดๆ อย่างยำเขาก็มีน้ำยำสูตรเฉพาะ ปลาร้าก็ต้มเองหอมนัวไม่เหม็นคาว ที่สำคัญร้านนี้ก็ใช้น้ำมะนาวแท้ๆสดๆเลยร้อยเปอร์เซ็นต์พริกที่ใช้ก็พริกใหม่ไม่เหม็นแน่นอน ในส่วนของวัตถุดิบและอาหารทะเลต่างๆที่นี่ก็มากันแบบสดๆ เหมือนขึ้นจากเรือปุ๊บก็อยู่ในจานยำเลย ส่วนใครที่ชอบกินส้มตำก็ไม่ผิดหวัง ที่นี่คือทำได้แซ่บได้นัวยิ่งตำปลาร้านี่หอมกันสุดๆ นอกจากนี้ที่ร้านเขามีเมนูให้เราเลือกกินเยอะมากตำยำอาหารทะเลกับข้าวอาหารจานเดียวคือมาหมด สามารถสแกน คิว อาร์ เข้าไปดูและเลือกกันได้เลย วันนี้ได้กลับมาอีกครั้งก็เลยสั่งหลายอย่างให้ทุกคนได้ดูกัน คัดมาแล้วแต่จานเด็ดๆสั่งกินตามได้เลย อย่างจานนี้มีชื่อว่าโคตรสะดวกยำรวม อันนี้คือรวมจริงที่ร้านมียำอะไรคือใส่มาในนี้หมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นไข่แดงเค็มไข่ปลาเรียวเซียวไข่แมงดาและไข่ปู เขาจะโปะมาให้ตรงกลางเราสามารถคลุกกับน้ำยำได้เลย นอกจากนี้ยังมีแซลมอนปูม้ากุ้งที่มันทั้งสุกและดิบหอยนางรมหอยแครงหมึกแล้วก็ไข่หมึกทอดสามชั้นทอดคอหมูทอด และยังมีหมูยอปูอัดไส้กรอกซึ่งตัวยำเขาจะใส่ข้าวโพดหวานๆมาให้ด้วยนะ น้ำยำก็แซ่บเข้ากับวัตถุดิบได้ดี ถาดใหญ่ขนาดนี้ขายแค่สี่เก้าเก้า ถ้ามาร้านนี้ไม่รู้จะสั่งอะไรเราแนะนำเป็นอันนี้เลย งั้นขอไปต่อกันที่อะไรแซ่บๆอย่างเหล่าจานนี้ เขาใส่มาทั้งปูม้ากุ้งสดหอยแครง นอกจากนี้ยังมีหมูยอแล้วก็แซลมอนคลุกเคล้ามากับน้ำส้มตำปลาร้าที่เด็ดมากๆ ใครชอบกินเปรี้ยวเขาก็มีมะนาวฝานให้ บีบแล้วคลุกเคล้าเองได้เลย จานต่อไปเป็นตำปูทะเลไหลบัว จานนี้เป็นจานโปรดของเราในวันนี้เลย ตัวปูแล้วก็กระดองมาไข่แน่นๆ เนื้อก็หวานสดไม่คาว และเข้ากันมากๆกับน้ำส้มตำที่มีรสชาตินัวๆและแซ่บ รสชาติหวานเค็มเปรี้ยวลงตัว ปลาร้าก็คือหอมและนัวสุดๆ งานส้มตำรสชาติเราให้ผ่านเลยร้านนี้ ใครมาที่ร้านก็ลองสั่งกินดูนะ งั้นไปต่อกันที่ตำถาดทะเลกันบ้าง กลางถาดจะเป็นส้มตำปูปลาร้าที่รสชาติจัดจ้าน เส้นมะกอของที่นี่เขาใช้การสับแทนการขูด แถมในตัวส้มตำที่แซ่บอยู่แล้วก็โรยเม็ดกระถินลงมาอีกด้วย ตรงนี้เขาจะให้มาทานคู่กับเครื่องทะเล มีทั้งหมึกกุ้งสุกกุ้งดิบ แซลมอนหอยแครงหอยนางรม ซึ่งในถาดเขาจะมีผักอันนี้มาด้วยเราไม่แน่ใจว่าเรียกว่าอะไร ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกทีนะ นี่ยังไม่หมดเขายังมีขนมจีนกับไข่ต้มให้กินคู่กันด้วย เป็นจานที่แซ่บครบเด็ดสุดๆ งั้นเราขอเบรกความเผ็ดสักแป๊บนึงด้วยปีกไก่อบน้ำผึ้ง ปีกไก่ดีมากมีความนุ่มความฉ่ำ โดยเฉพาะตัวหนังที่มีความฉ่ำเป็นพิเศษและหอม อร่อยแถมยังเบรกความเผ็ดได้ดีสุดๆ ส่วนใครชอบกินหอยแครงลวกต้องถูกใจร้านนี้แน่เลย เขาใช้เป็นหอยแครงไซส์ยักษ์ ซึ่งวางสองตัวบนฝ่ามือก็คือเต็มมือแล้ว ลวกมาความสุกพอดีมากมีความกรึบหอยก็สดหวานกินกับซีฟู้ดยิ่งอร่อยขึ้นไปอีก งั้นขอไปต่อที่กั้งกระดานคั่วพริกเกลือกันเลยหนึ่งจานคือเสิร์ฟมาใหญ่โตแบบนี้ ใส่กั้งก็มาตัวใหญ่เขาผ่าครึ่งมาแล้วนะทานง่าย งานพริกงานกระเทียมก็คือไม่ห่วงเลยใส่มาให้แบบเน้นๆ กั้งก็มาสดๆสามารถใช้ส้อมมาดึงขึ้นมาแบบนี้ได้เลย จานนี้คืออร่อยมากเนื้อกั้งหวาน และกินกับตัวพริกยิ่งหอมยิ่งอร่อย ผัดมาได้จัดจ้านถึงเครื่องจริงๆ ส่วนหม้อนี้ไม่ใช่ต้มหมึกน้ำดำทั่วไป แต่เป็นหมึกกระตอยต้มแซ่บหม้อไฟ รสชาติจะเหมือนการกินต้มยำที่มีความเปรี้ยวนำหอมข่าหอมตะไคร้และใบกะเพรา ต้มมากับหมึกกระตอยที่ไซส์กำลังกิน หม้อหนึ่งใส่หมึกมาให้ไม่น้อยเลยนะ อร่อยแซ่บเปลี่ยนการกินหมึกน้ำดำแบบเดิมๆไปเลย แต่ถ้าชอบกินแบบผัดที่นี่เขาก็มี เราชอบที่เขาใส่ตะไคร้และใบมะกรูดมาด้วย แถมปรุงออกมาได้รสชาติเข้มข้น เนื้อหมึกก็สดหวานดีเลย ใครที่ชอบกินข้าวผัดก็ต้องถูกใจ เพราะนี่ไม่ใช่ข้าวผัดปูธรรมดาแต่เป็นข้าวผัดโคตรปู จัดเต็มมาทั้งเนื้อกล้ามแล้วก็ไข่ปู ข้าวก็ผัดมาได้อร่อยกลมกล่อมหอมไข่ เป็นข้าวผัดปูที่อร่อยเลยแถมยังได้เยอะ ส่วนเมนูนี้ไม่สั่งไม่ได้เลย น้องเป็นข้าวขยำปูบวกไข่ปู ตัวข้าวเหมือนกับคลุกน้ำจิ้มพริกเกลือมาแล้ว สามารถตักทานกับเนื้อปูและไข่ปูได้เลย แต่ถ้าอยากเพิ่มความแซ่บก็แค่ราดซีฟู้ดลงไป ถ้วยนี้คืออร่อยเลยสายชอบกินปูแบบเราถูกใจมาก เนื้อปูสดหวานไข่มีความมันถูกต้องสุดๆ งั้นขอไปที่อาหารจานเดียวกันบ้าง ที่เราสั่งมาเป็นข้าวปลากระพงทอดราดน้ำปลา จานนี้แค่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทเองได้ปลามาเป็นตัว ทอดมาได้ผิวกรอบเนื้อฉ่ำราดซีฟู้ดกินกับข้าวสวยร้อนๆคือฟินมาก หรือจะเป็นข้าวหมึกไข่ผัดกะเพราอันนี้ก็ดี เขาใช้หมึกที่ไข่มาแบบแน่นๆเน้นๆ ผัดมาได้ความสุกพอดีเนื้อไม่เหนียว แถมยังผัดมาได้กลมกล่อมจัดจ้านเผ็ดร้อนหอมใบกะเพรา เป็นอีกหนึ่งอาหารจานเดียวที่อร่อยมากจริงๆ คลิปนี้จะยาวหน่อยเพราะอาหารเยอะมาก มาร้านนี้ที่ไรคือเลือกไม่ถูกเลยเพราะทุกอย่างน่ากินไปหมด ใครที่อยู่หรือมีแผนมาเที่ยวบางแสนอยากกินยำรสชาติแซ่บๆอาหารซีฟู้ดสดๆเราแนะนำเป็นร้านนี้เลย ไหนใครเคยมากินร้านนี้แล้วบ้างช่วยมาคอมเมนต์ confirm หน่อยว่าร้านนี้อร่อยแค่ไหน ถ้าอดใจไม่ไหวก็ตามมาได้เลยนะร้านเขาเปิดทุกวัน สิบเอ็ดโมงถึงสี่ทุ่มมาบอกพิกัดร้านแซ่บๆกันแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แท็กเพื่อนแล้วมากัน